あの子を叫んでみんなでもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら。
ว้าย
<laughs> เอ้ย
ใครตอดอ่ะ
โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
แคสเกมปะ
มาเล่น
แคทเกต
cast เกม
เกมที่
เออ
เกมอะไร
น่ารัก
เกมน่ารักกุ้งกิ้งมากเลยแก เกมอะไรถามซิ Happy Wheel ค่ะ
น่ารักที่สุดใช่ น่ารัก
อ่า
น่ารักมากๆเลย
น่ารักเนอะ
อ่าด่านนี้นะ
เสียงหูฟังมันไม่ได้
น่ารักเนอะ
สักเว
เสียงของเราอะ
มาเริ่ม
เริ่มเริ่ม
เดี๋ยวไม่แนะนำตัวกันเลยใช่ไหมเออนี่เกมต้องไหนหรอก
ไม่
ไม่ต้องรู้ฉันเป็นใครไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
เออไม่ต้องรู้หรอก
บางคนอาจจะรู้แล้วว่าฉันเป็นใครแต่ก็ไม่รู้ชื่อดีๆอ้าฮ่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 าถามว่าใส่ทำไม ไม่ได้ยินหรอก ใส่เท่ๆงั้นแหละ
แม่งค้าง
ไม่ไม่ต้องทรงไม่ต้องใส่มันหรอก
ค่ะ
ยิ้ม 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 หิวอ่ะใส่สั่งพิซซ่ามายังอ่ะ
สั่งมาแล้ว
สั่งแล้ว
โอเค สั่งแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
มาเริ่มกันเถอะ
ตะกี้เขาเพิ่งโทรมา
ทำไมวะ
เอาสลามแปะหัว
ตะกี้เขาเพิ่งบอกไงว่าบ้านคุณอยู่ไหนครับ
เอาเหรอ ไม่รู้หรอก เออ คงไม่มีใครอยากรู้เรื่องพิซซ่าเกี่ยวกับเรื่องเราหรอกเออมันแค่เต็มหรอก
เนาะ
เรากำลังจะกิน แต่
ลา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 
ขอเล่นก่อน
ลาลา เร็วเร็วเด้
อะไร
เร็วๆดิ
อะไรเกิดขึ้นในหน้าจอของแก
จริง
พี่เติ้ลมีคนสั่งพิซซ่ามาแล้วมั้ง
ไกลไกลไกล
อ้วน ปิดเสียงเพลงหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาหนุกดี
แกแล้วแล้วแล้วตอนไอ้นี่ไปมันจะยังไงอ่ะ มันก็เสียงขึ้นดิก็ไม่ได้ยินเสียงเราเดก็ต้องตะโกนเด
อืม
เต้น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 
แล้วแม่งก็ดับอีก
อะไรอ่ะ
เต้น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 
เดกอนนะแม็ก โคเออ
อะไรอ่านไม่ออกขนาด
อ่านไม่ออกอ่ะ
โหดร้ายอ่ะ
รถไฟเวนตะไลอีรถไฟเวนทำไมไปทำนิสัยอย่างนี้ เอ้าเขาให้อยู่ในเขาให้อยู่ในรางอะเดียวมาจากซับเวย์ทำไม
โหดร้ายอ่ะ
โรคจิตเหรอ แล้วนี่มีร้านแมคโดนัลด์เหรอเออไม่ใช่ดิโดนัท
อุ้ยโดนัท
โอ๊
โดนัท
ยโอ๊ยโอ๊ยกินโดนัทที่บ้านเหรอ ฮะ โอ๊ยแกโหดร้ายไปป้าแค่จักรยานก็หกล้มหัวฟาดหัวแตกแล้วนี่มา รถไฟ โอ้ my god น่ารัก
น่ารักอะโดนัทโดน
อันนี้จะเอาโดนัทกลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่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 
บ้านมึงอยู่ไหนถามก่อน
โอ้
เออ ชน
ฟ้า
อยู่
ไม่แห้งทุกอย่างอะ
อยู่ตำบลเสม็ดอ่างศิลาแล้วไม่ใช่ระเบิดนะ
โอ้แมคโดนัลด์
แมคโดนัล
แมคโดนัลด์
อะไรอะ
อะไรอะ
ซับเวย์
เธอเวเย้เย้กันหาด้วยว่ะ
เราต้องไปชนแมคโดนัลด์ใช่ไหมเนี่ย
เสียงแสบหูใจเย็นๆ
เล่นด่านอื่น
มีเสียงด้วยอ่ะ
เอาค่ะค่ะ
ไม่อยาก
อ้าย
เขาใช่ไหนอยู่
อ้ายอ้าย
เขาใช่ไหนเขาใช่ไหนดิ
มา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 ใหม่คาตีฟเหรอเอาไหนดีอะ
ไม่เอาไม่เอาคนแก่
เอาคนขับรถก็ได้เอานี้ก็ได้อยากอยากอยากลองเล่นมานานแล้ว
ไม่เอา ไม่เอาอยากอยากได้คุณพ่อคุณพ่อน่ารักอ่ะชอบคุณพ่อกับลูกอ่ะ ไปเลยคุณพ่อกับคุณลูกค่ะ
อุ้ยอันนี้อุ้ยไม่ชอบไม่ชอบด่านเนี้ย
เฮ้ย ไปแล้วพ่อพ่อพ่อดูไม่ได้
เอาเกก็เป็นพ่อดิ
เออเขาพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปสวนสนุกนะ
จริงเหรอพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีโจรมาปล้นบ้าน
เหรอ โอ้
โอ้ยแต่หู
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดดิ
อย่างนี้ต้องซานตาคลอส
เออซานตาคลอสซานตาคลอสมาช่วยชีวิตเราเร็ว แกซานตาคลอสถูกปล้นบ้านว่ะอะไรวะ
ไปเร็วไป
ไปไป
ไปไป
เออ
ผมกำลังวิ่งครับเจ้านาย
ชาติชาติเมื่อไหร่จะถึงวะ
ชาติไหนเมื่อไหร่จะถึง เราก็จะเราก็จะไปส่งของให้เด็กแถวนี้นะแต่เราต้องหนีโจรก่อน
อาบี
ขึ้นสะพานไปฟุงฟิงมุงมิงฟุงฟิงมุงมิงฟุงฟิงมุง
ของกระจาย
อ้าวของขวัญ
โอ้ my god แกกลับไปเก็บของขวัญมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้พวกเอลเวน ฉันต้องเอาไปให้เด็กๆนะและดูสิทำงานโอ้ทำไมอ่ะคนอื่นก็ทำงานอ้าว โห โห
ยังขยับต่อได้อยู่ไหมอะ
โหลากศพลูกน้องไว้อย่างนี้เหรอนะทำไมไม่คิดถึงลูกน้องตัวเองบ้างฮะซานตาคลอส โอ้ <laughs> เจอเด็กว่ายน้ำอยู่อะแก ไปต่อค่ะ ดุงเด้ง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 อุ้ยขาใครอะ
ขา
โอ้โอ้
ขาพ่อลูกเปล่า
ขอขาพ่อลูกเมื่อกี้แหละมันน่าจะตายตรงเออ แกลากลูกน้องเก็บโอ้ my god
โว้
เย่
เย่เออชนะเลย
เกือบหนึ่งนาทีอ่ะโอ้โห
ไม่วะ ไม่วะไม่ไม่เข้าใจตรรกะมันจริงๆเลย
อุ้ย ไม่เมื่อเมื่อกี้จับโจรได้ไงโจร
จะจะได้เหรอ
แต่โจรมันต
โจร
จจจจนมันตาย
าย
ก็ใช่ไงเมื่อกี้รถโจรไงเอาดักเหรอยาอ่าถนัดเล่นยานะ
ของหน้าฉัน อ้าวดับเลยไอแพดกูดับเลย
อืม
ต้องการค้างไว้อยู่
ค้างค่ะค้างเดี๋ยวตัด
ตัดไหมทัน
ด่านต่อไป
ไม่ต้องตัดตรงไม่ต้องตรงไม่ต้องตัด
สีทำไมยังไม่ตัด
พอตัดแล้วจะเริ่มแดงแล้วเราต้องตัดห้องนั้นนะตัดมันกล้องไม่แบบ
ได้ได้
ใส่เข้าไหม
เท่พ่อเลย
คุณแม่
ขุน
คุณแม่มารี <coughs> อุ้ย
ขุนตา
หิวอ่ะ
คุณตา
พิซซ่าเมื่อไหร่
อยากเล่นซิมสี่อ่ะ
มาคลาสซิมสี่ไหม